I love my life.
ถ้าอยากได้สีเข้มก็ทาเยอะ ถ้าอยากได้สีอ่อนๆนะคะ ก็ทานิดนึงนะคะ ไม่ต้องมากนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ เห็นไหมคะ ทาแค่นิดเดียว สีก็เต็มริมฝีปาก แล้วก็สีแจ๊ดจี๊ดมาก สวยมากนะคะ แล้วก็ล็อกสีด้วยลิปกลอสใสนะคะ กลอสใสนี่ใสและไม่เหนียวเหนอะนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ปากแห้งด้วย ทำให้ปากแวววาวชุ่มชื้นและดู อวบอิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ เห็นไหม ข้างบนกับข้างล่าง นะคะ ทาแค่นี้ค่ะ แล้วก็ง้ำหากันนะคะ และก็ทดลองเหมือนที่แม่ค้าบอกนะคะว่า ตบตบถูๆก็ไม่ออกนะคะ เห็นไหมสีไม่ติดมือเลยนะคะ เห็นไหมคะ และระหว่างวันนะคะที่เราทาลิปกลอสใสนี่ล็อกไป ลิปกลอสใสก็จะซึมเข้าไปริมฝีปากเราทำให้สีเราเป็น matte และดูสวยมากยิ่งขึ้น และไม่ทำให้ปากแห้งด้วย และติดทนนาน อันนี้รับประกันได้ อันนี้ข้อดีของลิปกลอส Dual Matte ของแม่ค้า ลูกค้าที่ซื้อไปและกลับมาซื้อซ้ำและซื้อไปขาย อีก เพราะว่าสินค้าเราดีจริง และเราผลิตจริงส่งจริงให้ลูกค้านะคะ สินค้าเราดีเราปรับปรุงมาทุกอย่างเพื่อจะได้สินค้านี้มา เราลองมาทุกยี่ห้อเพื่อจะปรับปรุงสินค้าเราให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ฝากด้วยนะคะ ใครสนใจลิปกลอส Duo Matte อันนี้แม่ค้าแนะนำว่าใช้ดีติดทนนานและบรรจุเยอะมากนะคะ เนื้อครีมนุ่มละมุนมาก ไม่เหนียวหนืด ไม่ทำให้ปากแห้งด้วยค่ะ ฝากด้วยนะคะ